โอ้โห แผนการตลาดขั้นเทพ โดนด่าเพิ่มยอดขาย 5-6 แสนต่อเดือน ดราม่าต่อเนื่อง ป๋าเทพงานเข้า เรื่องทำขนมไม่สะอาด โดนทัวร์ลงเยอะมากจนออกมาโต้ มันไม่รู้หรอก นี่แผนการตลาดโปรโมทของกู มันไม่รู้เรื่อง ไอ้จุดจุดจุดมันโง่ ยิ่งด่ายิ่งขายดี แล้วจะไปเสียใจอะไรกับพวกมึงอ่ะ จากกรณีป๋าเทพโพงาม ดาราตลกอาวุโสชื่อดังของเมืองไทย มีดราม่าอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากการออกมาไลฟ์สด พูดถึงเด็กรุ่นใหม่ที่ออกมาประท้วงขับไล่รัฐบาล และพร้อมชื่นชมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าเป็นผู้นำที่ดี ทำให้การวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ก็มีทั้งฝั่งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย และแน่นอนว่าเมื่อเกิดกระแสแบบนี้ขึ้นมาทำให้ส่งผลถึงยอดขายของขนมเปี๊ยะของป๋าเทพนั้นสูงขึ้นถึง 5-6 แสนต่อเดือนเลยทีเดียว โดยทางด้านของป๋าเทพนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจกับสำนักข่าวแห่งหนึ่งว่า ขนมเปี๊ยะขั้นเทพเป็นสูตรที่ตนได้พัฒนาขึ้นเอง แรกเริ่มเดิมทีตั้งใจจะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับลูกหลานได้มีงานทำ ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้วัตถุดิบที่ดีเลิศ และได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวที่โดนดราม่า กระบวนการผลิตที่ไม่สะอาด การขนส่งที่ล่าช้า บางคนทักสั่งของไม่ตอบ โอนเงินไม่ส่งของ และขนมไม่มีคุณภาพ โดยช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น ทางด้านป๋าเทพได้พูดว่า กูขำ มันไม่รู้หรอก นี่แผนการการโปรโมทขนมของกู มันไม่รู้เรื่อง ไอ้จุดจุดจุดมันโง่ ยิ่งด่ายิ่งขายดี แล้วจะไปเสียใจอะไรกับพวกมึงอ่ะ มึงไม่ทันกูหรอก นี่แผนการโปรโมทของกู ไม่เสียเงินสักบาท แล้วมึงกับกู ใครแน่กว่ากัน หลังจากเกิดกระแสดราม่ามากมายทำให้ยอดขายขนมเปี๊ยะดีขึ้นรวมๆแล้วประมาณ 500,000 บาทต่อเดือน จนผลิตได้ล่าช้า เนื่องจากเป็นกิจการเล็กๆ ที่ทำแบบพอเพียง ค่อยเป็นค่อยไป อุปกรณ์ที่ใช้จึงไม่รองรับยอดสั่งซื้อได้มาก จึงทำให้เกิดความล่าช้าในการผลิตและการจัดส่ง จากการออกมาเปิดใจในครั้งนี้ จะมีกระแสตามมา และจะส่งผลให้ยอดขายนั้นเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ ต้องคอยติดตามกันนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ